มันไม่ใช่ว่าใครก็จะเอาไปอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นตัวกูไงมันเป็นรุ่นมันเป็นแบบตัวการ์ตูนอย่างเงี้ยตัวการ์ตูนเดินจงกรม ที่มาที่ไปมันมาจากรูปที่คุณแก้ววาดให้กูอ่ะถ้าเดินจงกรมยังมาไม่ถึงเนี่ยเขากำลังวาดอยู่ มีสิบตัวเหมือนกันนะ
กำลังเช็คของว่าต้องชาร์จอะไรอีกไหมครับ
มีสิบตัวเหมือนกัน เพราะว่าอีกอีกตัวหนึ่งตัวที่สิบเอ็ดว่าจะเอาไปไว้ที่ออฟฟิศ ตัวหนึ่งจะไว้ที่นี่ตัวหนึ่งจะไว้ที่ออฟฟิศ อันนี้มีสิบตัว นี่รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง ยังไม่ได้ตั้งราคาจ้ะเพิ่งได้มาวันนี้กูยังไม่ได้คิดอะไรเลยตอนเนี้ย ยังไม่ได้คิดอะไรเลยว่าจะขายเท่าไหร่ เดี๋ยวจะรอดูที่อาจารย์จะสั่งไปอีก ห้าสิบตัว ห้าสิบตัวแล้วก็ถ้าทำห้าสิบตัวเนี่ยก็คิดว่าไม่ทำแล้วพอแล้ว
โอเคพี่
แต่ไม่รู้จะมีคนซื้อขนาดห้าสิบตัวหรือเปล่าแต่อยากถ้าจะสั่งทำห้าสิบตัว
โอเค
จะ pre-order
ผม
อ๋อนี่ของเรา
ใช่
ดูมาดีๆดูดีๆเดี๋ยว
ห้าสิบตัวต้อง pre-order ถ้าไม่ pre-order ก็ไม่รับคิดว่าน่าจะรับเป็น
ใครหลง
pre-order
ไม่มีแล้วครับ
ของใส่ใช่ไหม
อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะจ๊ะทุกคน
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่อยู่นี่ไหม
อยู่ทางโน้นแต่ตะกร้าใช่
อันนี้ลูกชิ้น
เห็นแล้วคนจิตยา
อันนี้ลูกชิ้น
ห้าสิบตัวก็คือ ล็อตนี้แหละ
ไม่มีใครหลงนะดู
ล็อตนี้เลยแบบเดียวกันหมดขนาดเดียวกันหมดไซส์ถ้าเป็นอันนี้คือไซส์นี้เลย แล้วมันจะมีไซส์อีกแบบหนึ่งที่ตอนนี้เขากำลังทำอยู่เดี๋ยวให้ดู เขากำลังปั้นอยู่ ตอนนี้กำลังปั้นอยู่ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง เป็นตัวเล็ก อันนี้จะเป็นแนวการ์ตูน ขนาดความสูงอยู่ที่หกนิ้ว มีแมวเกาะอยู่ด้านข้าง อันนี้จะเป็นแปลนในอนาคตข้างหน้า อืม อืม แล้วก็มีอีเมลมาเกาะ อันนี้จะเป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่จะเป็นอีมีชัย เอ้ยตัวใหญ่จะเป็นอีหมีตัวเล็กจะเป็นอีมีชัย ตัวเล็กสูงหกนิ้วสูงหกนิ้วเขากำลังปั้นอยู่ตอนนี้ เขากำลังปั้นอยู่ปั้นแบบอยู่
จานนี้ให้เราแช่น้ำไว้ไหมครับ
ไม่ต้องแช่ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราลงได้วางไว้ข้างนอกเอาเอาเอาออกวางผึ่งไว้จริงๆเวลาชำมันต้องให้กิ่งแห้ง เอาวางไว้เลยวิธีการทำให้แห้งเขาต้องเอาปูนแดงทาด้วยซ้ำเพราะมันจะดูดเอาน้ำเลี้ยงออกวันที่เป็นยาง
เอาออกจากถุงอาจารย์
เอาออกจากถุงวางไว้เลยกองไว้ตรงนั้นแหละ พวงกุญแจจะเป็นอนาคต พวงกุญแจจะเป็นอนาคต อนาคตการอันใกล้ แต่ตัวใหญ่เดี๋ยวขอดูก่อน ตัวใหญ่ว่าจะทำอีกสักกี่ตัว แล้วเดี๋ยวจะ จำหน่ายเพราะว่าอันเนี้ยมันราคาแพง บอกเลยว่าแพงอันนี้แพง แพงมันจะได้เฉพาะไม่กี่คนน่ะ ที่จะได้ เอาไปบูชาทำหาอะไรล่ะกูให้เป็นที่ระลึก มึงก็เอาไปเป็นอาร์ตทอยไปวางไว้สวยๆงามๆแค่นั้นเองมันก็เหมือนของสะสมอะมึง ของสะสมอะ มึงซื้ออะไรมาสะสมไว้เหมือนแบบกูมีตุ๊กตาขงเบ้งอย่างเงี้ย ที่กูมากูชอบอ่ะกูไม่ได้เอามาไหว้กูมาวางอ่ะ พารายังไม่ได้คิดจ้าแต่กูบอกเลยแพง มึงดูไซส์ด้วยขนาดใหญ่มึงต้องมาเห็นของจริง ต้องมาเห็นของจริง เดี๋ยวขอดูก่อนว่าราคาจะคิดอยู่ที่เท่าไหร่ ทุกคนเดี๋ยวอาจารย์จะขอไลฟ์ลงไลฟ์สด แล้วเพราะว่า อาจารย์คุม ไม่ได้เลย สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปทำทำเองไปทำเองอีชิบหาย ตุ๊กตาตัวขนาดนี้ให้กูขาย สองพันห้าร้อย ไปทำเองนะ สันขวานไปหล่อเองโน่น เป็นเรซินเป็นเรซิน เป็นเรซิน ชิบหายค่าแก่แบบก็ไม่ได้แล้ว นี่
แม่คะ พรุ่งนี้แม่อยู่ประมาณกี่โมงคะพอดีว่าแม่ต้องเซ็นเอกสารย้ายขนส่ง ให้มันเป็นบริษัท
ไม่ไปช่วยโม
อ๋อแล้วแต่แม่ที่จะบอกเพราะว่าเอกสารมันแก้ไขตอนแรกจะสอบที่จะมาแล้วพอดีที่ตรวจแล้วหนูส่งให้เขาแก้ไข ใช่
ไม่ได้นะ ถ้าไงเดี๋ยวหนูทักมาก็ได้หนูเพื่อนอะไรก็ไปทักมาก็ได้
ขออาจารย์ ขออาจารย์ให้เลย
พรุ่งนี้อาจารย์ไม่อยู่
อ๋อ
ถ้าเข้ามาช่วงสายอาจารย์ไม่อยู่
เดี๋ยวขึ้นจะเป็นนะ
มีสวยดี วางไว้สวยๆอันนี้มันเป็นเฉพาะแบบ คนที่สนใจจริงๆมันต้องสนใจจริงๆกับมึง มันไม่สนใจจริงๆมันไม่มีใครซื้อหรอกไม่มีใครบ้าซื้อหรอกชิบหาย ใช่มันก็ตั้งโชว์เป็นโมเดลอ่ะเป็นหนึ่งในโมเดลอ่ะ อ่ะทุกคนอาจารย์รอลงก่อนละ พรุ่งนี้เจอกันนะวันนี้จะไม่ไหวละ มีลูกศิษย์อาจารย์ปั้นให้ เขาปั้นมาให้เป็นตัวแบบมาอันหนึ่ง แล้วอันนี้ก็อาจารย์ก็ได้มา สวยดี อีกหน่อยมีสถานที่อะไรก็เอาอันนี้ไปวาง ประดับเป็นแบบอนุสรณ์สถานสวยๆวางไว้หนึ่งตัว
ไป ไปกลับบ้านทุกคน
ทุกคนอาจารย์ขอตัวก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบายจ้ะตอนเช้าอาจารย์อาจจะไลฟ์สดเพื่อเก็บเวลาเดินทางถึงสถานที่ที่อาจารย์จะไป ทำงานแล้วก็ลงแล้วเดี๋ยวว่าอาจารย์ทำกิจธุระเสร็จค่อยขึ้นไลฟ์สดใหม่ ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยนะบ๊ายบายจ้าทุกคนไม่ได้เป้าจ้ะเพราะเช็คยอดอะไรไม่ได้เลยวันนี้ไม่รู้ว่าขายได้กี่บาท
ใช่
พรุ่งนี้เช้าค่อยกินลูกชิ้น
ไม่เป็นไรแม่เดี๋ยว
บ๊ายบายจ้าอนุโมทนาทุกคนด้วยนะขอบคุณทุกคนจ้า